สวัสดีครับทุกท่านยินดีที่สนใจในเรื่องเดียวกัน และก็ ทำให้ดูนะครับ ลองดูเอาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ทางที่ประจักษ์มาแล้วหูตาจมูกลิ้นกายใจ ไข่แมลงวันเนี่ยมันจะวางอยู่บนฟองน้ำฟองน้ำเป็นรูนะเป็นรูถ้าเราเอามาดูใกล้ๆเนี่ย มันไข่เนี่ย เวลามันออกจาก ตัวหนอนเวลาออกจากไข่เนี่ยมันจะมุดลงไอ้ฟองน้ำลงไป <coughs> เอ๊ะบางคนเห็นไอ้เหลืองๆเนี่ยแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย ไม่ไปไหนเลยก็จะเข้าใจว่ามันแห้งตายไม่ใช่นะ มันเป็นรังมาแล้ว เป็นเขาเรียกว่าเป็นเปลือกไข่นะเป็นเปลือกไข่เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า มีหลายคนเลยนะที่บอกว่าไข่มันแห้งตายหมดเลย มันจะอยู่อย่างนี้แหละครับถ้าไม่เข้าใจก็จะเข้าใจว่ามันแห้งตายแต่มันไม่ได้แห้งหรอกครับ มันแห้งนั่นแหละมันแห้งนั่นแหละ มันแห้งแต่มันไม่ตายแล้วนะ เพราะตัวมัน มุด ฟองน้ำลงไปข้างล่างแล้วไปไต่อยู่ข้างล่างแล้วเต็มไปหมดเลย นี่ยัวเยี้ยเต็มไปหมดเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราซูมให้ดูก็ได้ นี่ซูมสุดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูใกล้กว่านี้อีกนิดนึง ยุบยับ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 ที่ดิ้นยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่เราขยาย20 เท่าแล้วนะครับ ขยาย20 เท่าแล้ว
น้ำอะไร
นี่มันลงไปแล้วนะมันลงไปแล้วอ่ะแล้วเราไม่ขยายเราเอาออกมาเราออกมา อย่างนี้ แล้วเรากลับไปสู่สภาวะปกติของมัน ปึ๊บ อย่างนี้ นี่ แบบนี้คือสภาวะปกติ มองไม่เห็น ตัวหนอนและก็มองไม่เห็น สิ่งมีชีวิตที่ยัวเยี้ยอยู่ข้างในนั้น แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือเห็นแป้ง แล้วก็เห็นไข่ เอ๊ะ ทำไม ไข่มันไม่ลงไปในนู้นมันไม่ลงหรอกครับตัวมันลงไปแต่เปลือกมันอยู่บนนี้ถ้าไม่เข้าใจใช่ไหม ก็จะเข้าใจผิดว่า ไข่มันแห้ง ตายหมดแล้ว ใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับ ไข่ไม่ได้แห้ง เปลือกไข่ รังไข่ หรือ ที่ตัวมันอาศัยอยู่ ไอ้สีเหลืองๆอ่ะ นั่นแหละ มันจะเป็นอย่างนั้นเลยมันดูเหมือนขุยเหมือนฝอยเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันไม่มีตัวแล้วในนั้นอ่ะ มันมุด ฟองน้ำลงไปอยู่ข้างล่างหมดแล้ว ตัวมันอยู่ตรงนู้นเพราะฉะนั้นขยายดู ใส่น้ำ ใส่อาหารเพิ่ม ใส่ อาหารไก่เล็กมาเพิ่ม ใส่
ใส่ลำ
รำใส่ ปลาปน ใส่กล้วยยิ่งดีกล้วยน้ำว้าหรือใส่อะไรแต่อย่าเยอะนะถ้าเยอะปุ๊บเป็นไงครับ
ตาย
เยอะปุ๊บก็ overfeed หรือไอ้นี่อีกไอ้แมงวัน
แมงวันเยอะ
เพราะกลิ่นมันแรงกลิ่นแรงแมงวันมาเพิ่มเอ้าของเราตรงนี้นะเราแก้ไข กันแมงวันยังไงนะลองทำตรงนี้ให้ดูหน่อยครับตรงนี้นะครับลองทำนี้ดูหน่อยเมื่อก่อนเราเคยบอกว่าถ้าหมักในอะไรนะ
ในกระบะ
ถ้าหมักในกระบะให้เอาเน็ตเนาะหรือตาข่ายเดี๋ยวนะครับหรือตาข่ายปิดแต่
ตะข่ายปิด
ถ้าเราฟักในกระบะเราก็ต้องมาเสียเวลาคว่ำกระบะแล้วก็ฉีดน้ำอีกเอางี้เราไม่เสียเวลาละเราฟักในบ่อเพราะว่าเราทำเยอะ เราก็ฟักเป็นจุดอย่างนี้แล้วก็เป็นจุดอย่างนั้น นะเป็นจุดอย่างนั้นเนี่ยเป็นจุดเป็นจุดเนี่ยเป็นจุดเป็นจุดนี้แต่ละจุดก็ประมาณเกือบ60 กรัมเนาะ อันนี้เราก็ป้องกันแมงวันโดยวิธีการ ปิดเลยเนาะไหนลองปิดดูสิครับลองปิดดูสิครับปิดเลยเราปิดแบบนี้เลย กระบะไอ้อะไรนะกระบะผสมปูนเนาะ
ค่ะกระบะ
เอาปิดเลยอย่างนี้
ก่อนนะคะ
ปิดเลยครับ นี่เห็นไหม
ปิด
อันนี้นะถ้าปิดแบบนี้นะ ขอแนะนำว่าให้เอา
ไม้รอง
ไม้ รองไว้สักนิดหนึ่ง
เพราะว่าไอมันเยอะ
เนี่ยให้มีไอ ให้ไม้รองไว้นิดนึงให้มีไอ แมงวันมันจะมุดก็คงจะไม่ฉลาดขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าทำไมอย่างนี้นะถ้าไม่มีอากาศเลย เป็นเชื้อรา
ใช่
แล้วก็แห้งเนาะหรือว่าไม่ค่อยโอเคแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันโอเคกว่ามันมีอากาศ เพราะว่าปกติไข่เนี่ยถ้าไม่มีอากาศตายเพราะว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตอันนี้ก็คือลองตรงนี้นิดนึงนี่คือเราก็จะทำเป็นอย่างนี้แหละเห็นไหมครับก็ปิดไว้อย่างนี้แล้วก็เอาไม้นะเอาไม้ซ้อนอย่างนั้นไว้นี่เห็นไหม
ตาย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยไม้ซ้อนไว้นี่ตรงนี้ ไม้ซ้อนไว้ตรงนู้นก็ไม้ซ้อนไว้ ให้อากาศมันเข้าไปได้อย่างนั้นแหละ แต่เกิดมันหลุดลงมานิดนึงมียังไงก็ขอให้มีรูอากาศนิดนึงก็กันมันเป็นเชื้อราเนี่ย ในบ่อนี้ความยาวก็ประมาณสัก 6 เมตร 6 เมตร 6 เมตรแล้วก็ฟักไป3จุด1 2 3แล้วเดี๋ยวก็ พอเริ่มโตแล้วเราก็ให้อาหาร ใส่อาหารไปทีนิดอย่าใส่เยอะถ้าใส่เยอะเหม็น แมงวันมาอีกเสร็จแล้วก็เน่าก็รบกวนชาวบ้านเราก็ใส่เฉพาะว่ามีหนอนแล้วก็มีอาหารพอมีอาหารปุ๊บหนอนกินแล้วหนอนใหญ่มองเข้าไปในรางเนี้ยกลายเป็น ทะเลหนอนทะเลแมงวันลายเต็มไปหมดเลยสีขาวเต็มหมดเลยอันนั้นแหละเราค่อยเอาอาหารมาให้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเป็นหย่อมเป็นหย่อมหย่อมถ้าให้แฉะก็เหม็นมันก็จะหนีน้ำอีกแต่ถ้าให้ มันมีน้ำเยอะก็เอาเป็นก้อนมาวางอยู่ตรงกลางให้มันเป็นเกาะกลางเพื่อให้มันเกาะอยู่ได้อะไรอย่างนี้เอาละครับ มันไม่ได้แห้งตายนะลองเปิดอีกทีนะมันไม่ได้แห้งตาย แต่มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง มันเป็นเช่นนั้นเองคือเลยครับโอเค มันจะเป็นของมันอย่างนี้แหละมันไม่ได้แห้งตาย มันเป็นรังไข่ เนาะเพราะว่าตัวมันอะลงไปที่อาหารแล้วแล้วก็เป็นตัวที่ดิ้นยุ่ยเยะอยู่ในอาหารแล้วก็จะแห้งอยู่อย่างนี้ถ้าเราไม่เข้าใจไม่เคยเลี้ยงมาเราก็จะคิดว่าโอ้มันแห้งตาย โอ้มันไม่มีหนอนเลยมันแห้งหมดแล้วนะ ไอ้ที่แห้งเนี่ยคือรังมันนะแต่ตัวมันลงไปที่อาหารหมดแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเรามี ขนมปังใช่ไหมเวลาเราจัดส่งไปมีขนมปังอยู่ข้างล่างไง
ขนมปัง
มันก็ลงไปอยู่ในขนมปังไปอยู่ในขนมปังเรียบร้อยแล้วแต่ไอ้ที่อยู่ข้างๆขนมปังหรือบนขนมปังที่เราวางไปคือรังของมัน
ค่ะรัง
มันก็จะแห้งอยู่อย่างนั้นก็คนเข้าใจว่าเอ้าแห้งตายหมดแล้วไม่นะไม่นะตัวมันอยู่ในขนมปังนั่นแหละ เนาะเพราะว่าเรารู้ว่าเวลาเราจัดส่งหลายวันเนี่ยเราก็ให้อาหารไปด้วยมันก็ลงไปอยู่ที่อาหารถูกไหมโอเคเอานี้กลับไปที่อาหารเลยครับโอเคครับยินดีครับสวัสดีครับ